ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับในวันนี้ผมจะมาสอนเก็บไอเทมฟรีนะ ไอเทมชิ้นนี้ครับไม่จำกัดจำนวนนะ แต่ว่าคุณสามารถเก็บได้เพียงแค่ 3 วันเท่านั้นนะครับ คือวันนี้ถึงวันที่ 1 ธันวาคม คือวันจันทร์นี้นะครับ กับไอเทมฟรีอย่างหมวก Parry vs Taco นะครับ เป็นหมวกที่เกี่ยวข้องกับเพลง It's Rain a Taco ที่หลายคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินนะครับภายในเกม Roblox นะ ซึ่งคุณสามารถมาเก็บได้นะครับภายในเกมนี้เลยครับ กับเกมอย่าง The Block เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เกมนี้ครับไว้ใต้คลิปนี้นะ ซึ่งวิธีการทำครับให้คุณเนี่ยกดที่ตัวของมือถือนะครับ ด้านขวากด Challenge ครับ จะมีทั้งหมด 3 ภารกิจด้วยกันนะครับ ภารกิจที่ 1 คือเล่นเป็น DJ นะครับภายในเกม ซึ่งอันนี้ไม่ยากมากนะแค่คุณครับ มาตรงนี้ครับ จุดนี้นี่กด join DJ Q นะครับ ซึ่งก่อนกดนะครับ คุณต้องเอาเพลงนะครับ มาใส่ก่อนนะครับ สมมติว่าผมเอาเพลงนี้มาใส่ กดบวกนะครับ เพื่อใส่นะตัวของเพลงครับ เข้าตัวของ setlist นะครับ อันนี้ผมมี 2 เพลง ผมเอาเพลงนี้ออกเพลงหนึ่งนะครับ แล้วก็จากนั้นครับกด join queue ตรงนี้ปุ๊บ คุณจะได้มาเป็น DJ นะครับ จากนั้นก็เล่นเพลงนะครับ จนจบนะ ถึงจะเสร็จ quest ที่ 1 นะครับ อันนี้ผมก็เล่นจนจบเพลงไปแล้วนะครับ ซึ่งใน quest ต่อไปครับ quest นี้ให้คุณครับไปเก็บเหรียญตรานะ ในเกมอย่าง Raining Taco Game นะครับ แล้วก็เก็บเหรียญตราที่มีชื่อว่า Tour Opener badge นะ ซึ่งเกมที่ว่าครับอยู่ด้านนี้ครับ ด้านขวาของ map นี้นะ หรือว่าคุณจะพิมพ์หาชื่อ map ก็ได้นะครับ กด warp ไปนะ เมื่อคุณ warp map มาครับ ตัวเกมจะพาคุณมาเกมนี้นะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Raining Taco นะ ใครหาเกมไม่เจอนะครับ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งคุณต้องเก็บตัวของเหรียญตราครับ ข้างล่างนี้ครับ อันนี้นี่ที่มีชื่อว่าผู้เปิดทัวร์ทาโก้นะครับ อันนี้คือคุณต้องบินสูงถึง 750 เมตรนะ ในการบินครั้งเดียวครับ เพื่อเก็บ achievement นี้นะครับ ในส่วนของวิธีการเก็บเหรียญตราครับ คือคุณต้องเล่นเกมนี้นะครับ แล้วก็บินให้ไกลนะ ถึง 750 เมตรครับ วิธีการเล่นเกมนี้ก็คือให้คุณเนี่ย กินทาโก้ครับ ตามฉากครับ เพื่อชาร์จ Energy ครับให้เต็ม 100%เต็มนะ เดี๋ยวผมขอกินแป๊บหนึ่ง นี่เต็ม 100%เต็มนะครับ จากนั้นก็มาจุดปล่อยตัว แล้วก็บินไปครับ จะมีปุ่ม boost ด้วยนะครับ ตรงนี้สังเกตดีๆ แล้วก็บินครับ เมื่อบินถึงไกลเท่าไหร่เนี่ย จะได้ตังค์มาเพิ่มนะ ซึ่งตังค์ครับ คุณสามารถเอามาซื้อสัตว์เลี้ยงได้นะครับ เพื่อเพิ่ม boost ตรงนี้ นี่ ได้น้องหมามา แล้วก็ตรงนี้ครับจะมีไอเทมขายนะครับ จะมีการ reset ไอเทมด้วยนะ เหมือนเกม Grow a Garden นะครับ จะมีตัวของ gas tank ที่ไว้สำหรับการที่เป็นเหมือนพลังงานนะครับ ตัวของคอกระเป๋าหลักของเรา แล้วก็ Depressor เป็นตัวของเหมือน เขาเรียกว่าไอพ่นนะครับ อันนี้คุณต้องเก็บตังค์ซื้อนะ ซื้อให้ทันนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยขายจำกัดนะครับ เป็นเหมือน World Market นะ อันนี้ผมก็ซื้ออัปเกรดไป เหลือต้องคอยังซื้อไม่ได้ ตังค์ไม่พอนะครับ อันนี้เราก็ต้องฟาร์มไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถึงครับ 750 เมตร อันเนี้ยใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่นานเกินไปนะ รอบนี้น่าจะถึงแล้วนะ ดูจากสภาพ โอ้โห เกินนะครับ เรียบร้อย 984 นี่ครับ เสร็จแล้วนะ อันเนี้ยทำไม่นานมากนะครับ ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งว่าคุณสามารถซื้อ stack ได้นะ ซื้อทับได้ตรงนี้นะครับ ใครที่แบบว่า เฮ้ย เห็นสต็อกมันเหลือ คุณซื้อทับไปเลยนะ เพราะว่ามันอัปเกรดรวมกันนะครับ ผมใช้ประมาณ 406 นะ ถึงสามารถบินเกินนะ 750 ได้นะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ไม่นานมาก ผมเล่นประมาณเพียงแค่ 10 กว่านาทีนะครับ กับในเกมนี้นะ เมื่อทำ quest เสร็จครับ ให้กลับมาดูใน map นะ ถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จนะครับ ตัวของ quest Earn the Badge ตรงนี้ มันจะเด้งติ๊กถูกให้นะ เหลืออีกหนึ่ง quest ครับ quest สุดท้ายคือฟังคอนเสิร์ตนะ ของ Parry Gripp นะครับ เจ้าของไอเทมชิ้นนี้เนี่ยแหละนะ ซึ่งคอนเสิร์ตเนี่ยครับ จะต้องรอ cooldown นะครับ ตรงกลาง map ตรงนี้นะครับ อันนี้เนี่ยผมมาดูก่อนนะครับ เหลือประมาณ 3 ชั่วโมง คอนเสิร์ตนี้น่าจะ rerun นะครับ ทุก 2 ชั่วโมงนะ ใครที่จะมาดูกะเวลามาดีๆนะครับ ไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะพลาดได้นะครับ คุณมีเวลา 3 วันนะ คือวันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็จันทร์นะครับ ในการที่มาเก็บไอเทมชิ้นนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม